I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับนี่รายการเกมไลน์ทีวีนะครับวันนี้เราจะมาจัด3อันดับ ที่ ทุกคนไม่รู้เกี่ยวในเกม PB แล้วกันนะครับผม อันดับที่1นะครับเราไปดูกันเลยดีกว่า คลังแสงนะครับผมคลังแสงนี่ทุกคนคิดว่าซื้อของให้ตัวเองได้อย่างเดียวใช่ไหมครับทุกคนก็คิดถูกครับซื้อของให้ตัวเองได้อย่างเดียวส่งให้เพื่อนไม่ได้นะครับผม แต่มันเหมือนเคยมีนะเนี่ยอันเนี้ยกดอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเด้งขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีคลิกขวาอย่างเงี้ยส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับผม ผมคลิกปุ๊บ มันไม่มีอะไรขึ้นนะครับผมเหมือนกับแบบว่าระบบนี้ได้ถูกตัดออกไปแล้วเหมือนประมาณว่าเคยมีนะครับผม แล้วก็ อันดับที่2นะครับผม แคนนะครับผมแคนนี่สามารถตั้งชื่อจุด หรือชื่อเว้นวรรคอะไรได้นะครับผมแต่ว่าอ้าวทุกคนจะงงเอ้ย มันก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมแต่มันจะมีบางอย่างคือ บั๊กนะครับผมเช่นตั้งอย่างเช่นผมไม่แน่ใจนะว่ามันบั๊กอะไร ผมเคยตั้งเว้นวรรคไว้นะครับผมทำให้แคนบั๊กเสนาหรือหัวแคนไม่สามารถเชิญคนอื่นได้ครับ ไม่สามารถเชิญใครได้เลยนอกจากแคนนะคนที่จะเข้าแคนต้องสมัครเข้าแคนมาอย่างเดียว ต้องกดค้นหาแคนอย่างเดียวครับผมก็ถ้าตั้งเว้นวรรคหรือตั้งจุดอะไรก็ดูด้วยกันนะจุดน่าจะไม่บั๊กนะผมตอนนั้นผมตั้งเว้นวรรคเองเลยบั๊กอันดับที่3นะครับผมก็เป็นระบบมาใหม่แต่ว่า ได้เอาออกไปแล้วนะครับผมก็เป็นระบบเพิ่มเพื่อนนะครับเป็นระบบค้นหาผู้เล่นประมาณนั้นนะครับก็ ตอนแรกที่มาครั้งแรกนะครับสามารถใช้ได้จริงครับผมสามารถค้นหาชื่อผมหรือเพิ่มเพื่อนหรือเชิญแคนอะไรอย่างนี้ได้เลยครับผมถามว่าโอเคไหมก็สะดวกสบายดีครับ ผมว่าระบบนี้ก็ดีครับผมแต่ว่าจะมีปัญหาอย่างเดียว สำหรับ คนที่ดังนะครับผม อย่างเช่นสมมุตินะถ้าเป็นผมอย่างเงี้ย ผมว่าผมไม่ดังนะสมมุติถ้าเป็นผมอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะ search หาผมแล้วก็แบบเพิ่มเพื่อน add อะไรกันแบบง่ายทีเดียวแบบเต็มเลย อย่างเงี้ยมันแบบว่าก็ลำบากแบบคนไม่รับหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะ ก็นะครับก็แบบเพิ่มเพื่อนขึ้นมาเต็มเลย แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับผมเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับลองพิมพ์เดวิสันดูแล้วกัน เอ้ยจุ๊บจุ๊บนี่หว่าเปลี่ยนเป็นจุ๊บจุ๊บ นะครับผม ค้นหาไม่ขึ้นแล้วนะครับปกติถ้าเราค้นหาอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นใครเอ้ยปกติถ้าเราค้นหาผิดอ่ะมันจะเป็นยึดหัวกะโหลกคือไม่มีสถิติประมาณว่า มีชื่อนั้นแต่ไม่มีสถิติการลบอะไรมาเหมือนแบบ ID นั้นยังไม่ก่อตั้งขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้คือไม่ขึ้นอะไรเลย นะครับระบบนี้ก็ถูกปิดไปแล้วแล้วก็ ระบบ อื่นๆด้วยเช่นกันครับผมก็ เช่นด่านอะไรพวกนี้ก็หายไปเหมือนกัน ถ้าใครที่เล่นจากเซิร์ฟเก่ามาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ น่าจะรู้ครับผมด่านก็หายไปเยอะเหลือเกินด่าน ก็จะเหลือแต่ด่านใหม่มีน้อยนะที่มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมโอเคครับก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามครับผม
เดี๋ยวก่อนนะครับผมดูจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะ อย่าลืมมากดติดตามมันก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็มาอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะกดแชร์กันด้วยนะครับผมแชร์ไปทาง Facebook อะไรก็ได้นะครับผมให้เพื่อนๆดูด้วยนะ อย่าดูคนเดียวนะครับผมแล้วคิดอย่างไรกับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่รับชม